สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผม และสำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้แล้วครับผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะ ฝากกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่กด subscribe แล้วกดติดตามผมมาตลอดนะครับ และสำหรับคนที่ดูคลิปของผมนะครับผมก็จะเอาเงินที่ได้จากการจาก YouTube อะครับผมไปบริจาคนะครับผมทั้งหมดเลยจะไม่ได้เอาเงินมาใช้ในส่วนตัวเลยนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่าครับผมว่าความรักของคุณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นเช่นไรนะครับผมคุณเคยรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปที่คุณทุ่มเทเทใจไปเนี่ย น้ำตาที่หลั่งไหลความรู้สึกเสียใจความคิดถึงเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่จะดึงรั้งใจใครคนหนึ่งกลับมาได้หรือเปล่า เหมือนกับสิ่งนั้นมันไม่สามารถย้อนกลับย้อนเวลาวนเวียนกลับมาได้อีกแล้วนั่นเองนะครับผมมันคงจะสายไปแล้วนั่นเองนะ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกแล้วผมเป็นไพ่สามไม้เท้านะครับผมบอกเลยว่าเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะผมหรือผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมคนคนหนึ่งนั่นแหละยืนอยู่ริมทะเลนะครับผมแล้วก็มองดูท้องฟ้ามองดูทะเลนะครับผมแล้วก็ได้แต่คิดถึงคนคนหนึ่งนะครับผมมีทะเลอยู่กับเขาก็จริงนะครับผมมีท้องฟ้าอยู่กับเขามีบรรยากาศดีๆรอบตัวเขาเลยนะครับผมแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปครับผมก็คือขาดคนรักของเขานั่นเองก็คือชาวราศีสิงห์ตอนนี้เปรียบเหมือนคนคนนี้แล้วครับผมเหมือนกับว่าเรายืนมองคนที่เรารักอยู่นะครับผมแล้วก็คิดถึงคนคนนั้นอยู่ ยังคงคิดถึงเขาอยู่เสมอเลยนะครับผมต่อให้มีทะเลทุกเวลามีท้องฟ้าให้เราเห็นนะครับผมแต่ว่า มันก็เหมือนกับเปรียบเสมือนกับความเหงาที่คุณมองมองได้แค่อย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับผม ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่เดทนะครับผมบอกเลยว่าไพ่สามไม้เท้ากับไพ่เดทเข้ามานะสิ่งที่คุณคิดถึงสิ่งที่คุณรอคอยผมมองว่าเขาคนนั้นของคุณนะครับผมอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วนะครับผมอาจจะตบจบไปแล้วด้วยขอโทษครับผมอาจจะจบไปแล้วหรือว่ามันความรักของคุณกับเขามันตายไปแล้วนั่นเองเพราะไพ่เดทนะครับ เหมือนมันถูกฆ่าหรือว่ามันถูกพรากออกไปนั่นเองหรือว่ามันตายไปแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่าเป็นภาพของไพ่ของยมทูตนะแล้วก็เป็นไพ่เดทด้วยแล้วก็มีโครงกระดูกเต็มเลยเห็นไหมครับผมก็เลยคิดว่าความรักที่คุณคิดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเลือกคุณหรือเขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะเลือกคุณนะครับผมมากกว่าคนคนนั้นของคุณของเขาอะครับผมขอโทษครับ คุณคิดผิดนะครับผมเขากลับไปเลือกคนนั้นมากกว่าที่จะมาเลือกคุณนะครับสิ่งที่คุณกำลังรอคอยเนี่ยผมมองว่ารอคอยขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนนะครับผมอาจจะเพิ่งจบกันมาด้วยนะครับผมอาจจะเพิ่งจบกันมาปีนึงหรืออาจจะไม่ถึงปีนะครับผมหลายท่านนะครับเพราะไพ่สามเหรียญเข้ามาผมบอกเลยว่าคือเขาคุณนะครับคิดว่าเขาอะครับผมจะเลือกคุณจะหันมา กลับมาหาคุณหรือว่าจะ กลับมาคุยกับคุณหรือมอบความรักให้กับคุณแต่ว่าคุณคุณคิดผิดนะครับผมสุดท้ายคุณเลยก็ต้องแบบว่ายอมให้เขาทำในสิ่งที่เขาต้องการยอมให้เขาระบายสีฝาผนังยอมให้เขาไปมีความสุขของเขานั่นเองในสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาเดินนั่นเองนะครับผม ก็เลยสุดท้ายแล้วถามว่าคุณเป็นคนยังไงผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยครับผมเป็นไพ่หกเหรียญนะครับเหมือนกับว่าไพ่หกเหรียญก็คือคุณเหมือนกับว่าทุ่มเทความรักให้กับคนคนหนึ่งที่เขาเข้ามาขอความรักจากคุณเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาคนนั้นของคุณนะครับผมคนที่ชาวสีสีสิงห์นะครับผมมอบความรักให้เนี่ยเขาคนนั้นเป็นคนที่ยื่นมือออกมาครับผมขอความรักจากคุณเองนะคุณเองก็เหมือนกับว่าไม่ได้อยากจะเปิดใจหรือว่าอยากจะรักเขาด้วยซ้ำไปในตอนแรกๆอ่ะแต่เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเขามาขอความรักจากเราทุกๆวันนะครับผมจากที่แบบว่าค่อยๆคุยกันเริ่มต้นพูดคุยกันทีละนิดทีละนิดนะครับผม มันเลยทำให้ความรักของคุณกับเขามากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน และสิ่งที่คุณให้เขาไปอ่ะผมมันเหมือนกับว่าคุณให้เขาแบบผู้ชายคนนี้เลยครับผมเห็นไหมครับโปรยเหรียญไปให้กับคนคนหนึ่งครับผมทุ่มเทมากๆเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมามันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ในการทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะเห็นไหมครับเป็นภาพของคนหนึ่งครับผมมันมีแต่ให้นะครับผมแต่ว่าคนที่เขาไม่ยื่นมือมาขอเนี่ย พอเขาได้ไปแล้วเขาก็ไม่รู้อะครับผมว่าเขาจะคืนเราหรือว่าจะตอบแทนความรักของเรากลับมาหรือเปล่า เราเองให้ไปด้วยความรู้สึกว่าสงสาร ด้วยความรู้สึกเมตตาด้วยความรู้สึกดีด้วยความรู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใยให้ความรักไปแบบว่าหวังดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่แบบว่าเขาไม่มีอะไรเลยครับผมกลับมาทำร้ายเราทำให้เราเจ็บปวดนะครับผม และไพ่ไปต่อมาแล้วผมเป็นไพ่ King of Wands นะผมเป็นไพ่ของคนนั้นคนนั้นของคุณนะผมชาวราศีสิงห์ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะไม่ได้แคร์หรือว่าไม่ได้สนใจคุณเลยนะผมต่อให้คุณ คิดถึงเขาหรือว่ารักเขาแค่ไหนก็ตามนะผมแต่ว่าเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะผมเขาไม่คิดที่จะกลับมาแล้ว เขาค่อนข้างที่จะมองไปข้างหน้ามองไปหาในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งเป็นไม้เท้าที่เขาถือนั่นเองนะครับ ก็เลยคิดว่าตอนนี้นะผมคนรักของชาวราศีสิงห์เขาเจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะผมเขาเจอสิ่งหนทางที่เขาอยากจะไปทางเดินของเขาแล้วนั่นเอง เขาจึงไม่คิดที่จะกลับมานะครับผมถ้าถามว่าไพ่ของชาวราศีสิงห์ตอนนี้เป็นไงผมบอกเลยเป็นไพ่ Strength นะครับผมเป็นไพ่ของตัวแทนของชาวราศีสิงห์เลย เป็นไพ่ของคนที่แสดงความแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตขึ้นแล้วก็เป็นไพ่ของราชสีห์ครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์หลายท่านนะผมจากคนที่เคยเป็นผู้หญิงอ่อนแออ่อนโยน เป็นคนที่รักใครแล้วก็อ่อนหวานแล้วก็เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไร sensitive อะผมแต่ว่าตอนนี้เรากลายเป็นสิงโตเรากลายเป็นราชสีห์เลยนะครับผมเรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะผมก็เลยคิดว่าคุณอะผมเปลี่ยนจากความผิดหวังเปลี่ยนจากความเสียใจเปลี่ยนจากความทุกข์อะครับผมทุกข์ทรมานตรงเนี้ยความรู้สึกที่คุณเคยทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่งครับผมเอามาเป็นกำลังใจให้คุณเป็นถึงเป็นราชสีห์ในวันนี้นั่นเองนะผมเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เป็นคนที่มีความรักดีๆ เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นในวันนี้ ผมเลยมองว่าชาวราศีสิงห์ครับผมถ้าเกิดคุณไม่เคยเลิกหรือว่าไม่เคยจบกับคนคนนี้นะผมเป็นไพ่เดทเข้ามานะชีวิตของคุณก็คงไม่เจออะไรที่มันดีแบบนี้แน่นอน คงไม่มาถึงจุดๆนี้ได้นะครับคุณนะครับผมก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนเอาความผิดหวังเปลี่ยนเอาความทุกข์เปลี่ยนเอาความเสียใจเอาหยดน้ำตาที่เสียไปอ่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปในทุกๆวัน ให้คุณหายใจได้แล้วก็เป็นเหมือนกับสิงโตที่แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะผมเป็นเจ้าป่าหรือว่าเป็นเจ้าของของบนโลกนี้นั่นเองครับผมเหมือนกับว่าตอนนี้เราเองรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะเป็นไพ่เก้าเหรียญเข้ามาด้วยนะผมไพ่เก้าเหรียญก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่คนเดียวครับผมรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นนะรู้สึกว่ามีค่านะครับผมรู้สึกว่าตัวเองอะครับผมมีมีการเงินเข้ามาค่อนข้างจะดีขึ้น ไม่มีใครมาช่วยเราใช้เงินนะครับผมไม่มีใครมาช่วยทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ ไม่มีใครมาบอกเราว่าไม่รักเรา หรือว่าทำให้เรารู้สึกผิดหวังกับเขาคนนั้นนะครับผมเราไม่ต้องมานั่งทุ่มเทความรักให้กับใครแล้วเขาไม่เห็นค่าของเรานะครับผมกับคนที่เขาไม่เคยต้องการความรักจากเราเลยนั่นเองนะครับผมเราไม่ต้องมานั่งอยู่กับคนที่ เขาเอาแต่ความคิดของเขาแต่ความต้องการของเขาโดยที่ไม่ได้คิดถึงใจเรานะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์ครับผมคุณตัดสินใจแล้วครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเลิกกับเขาคนนั้นนะครับผมชีวิตของคุณก็คงไม่คงไม่ดีแบบนี้คงไม่มีความสุขแบบนี้หรอกมันก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะผมที่อยู่บนความโชคร้ายเป็นความเสียใจนั่นเอง ถามว่าคุณ รู้สึกไงตอนนี้ชาวราศีสิงห์คุณเก็บเอาความเสียใจนะครับผมเพราะเป็นไพ่ Queen of Cup เข้ามาครับผมคุณเคยทุ่มเทกับคนคนหนึ่งหมดหัวใจคุณเคยเทจนหมดหน้าตักครับผมถ้าสมมติคุณมีเงินสิบบาทคุณก็คงให้เขาสิบบาทเลยนะครับผมจนคุณไม่มีอะไรกินจนคุณไม่มีอะไรเหลือเลยนั่นเองนะผมเลยคิดว่าคุณนะครับผมเคยรักใครคนหนึ่งมากถึงขั้นแบบว่าเอาหัวใจเอาชีวิตของคุณไปวางไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมคุณทุ่มเททั้งชีวิตของคุณนะครับผมไปวางไปเดิมพันกับคนที่เขาไม่ต้องการที่จะ ต้องการหัวใจของคุณนั่นเองนะครับผมไม่ต้องการสิ่งที่คุณให้เขานั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนเอาความผิดหวังเอาความเสียใจเอาสิ่งที่เคยทุ่มเทกับคนคนหนึ่งเนี่ย เอาความเจ็บปวดนะครับผมมาเป็นพลังมาเป็นกำลังในการก้าวเดินต่อไปอย่างช้าๆนั่นเองและคุณก็คิดว่าทุกๆการเดินทางของคุณเนี่ยมีเขาคนนั้นนะครับผมคอยมองคุณอยู่ไกลๆนั่นเองนะต่อให้เขาไม่หันมามองคุณก็ตามนะผมแต่ว่าคุณก็เหมือนกับว่า มันก็เป็นแรงผลักดันนะครับผมให้คุณมาถึงทุกวันนี้ได้นั่นเอง ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ดีมันก็มีอยู่ในความรักของชาวราศีสิงห์นะครับผมถ้าหากคุณไม่เคยเลิกกับคนที่เป็นอย่างนั้นนะครับผมเอาแต่ความคิดเอาความต้องการของตัวเองเอาแต่จิตใจของตัวเองโดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกของเราเลยเนี่ยชีวิตของคุณก็คงไม่มาถึงจุดๆนี้เนาะมันก็เหมือนกับว่าเราก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับผมที่หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นได้ครับผมไม่งั้นคุณก็คงอาจจะแบบสูญเสียทุกตัวความเป็นตัวเองสูญเสียชีวิตของตัวเองไปเลยเพราะเป็นภาพเหมือนกับว่าตอนคุณนะครับตอนที่คุณรักเขาเนี่ยคุณเป็นไพ่ Queen of Cup นะครับผมคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใจอ่อนอ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวมากๆเลยแหละทุ่มเทแล้วก็ดูแลเขาเหมือนกับคนที่แบบแม่ดูแลลูกหรือว่าผมบอกไปแล้วครับผมว่าคุณมีสิบบาทคุณก็ให้เขาสิบบาทคุณมีร้อยหนึ่งคุณก็ยอมอดข้าวอดน้ำเพื่อที่จะให้เขากินเนี่ยอย่างตอนนี้ครับผมผมบอกเลยว่าการที่คุณไปบอกเลิกหรือปฏิเสธความรักเขาเนี่ยเป็นไพ่ Temperance เข้ามานะครับผมคุณเหมือนกับว่าคุณชั่งหัวใจแล้วนะ คุณยอมเจ็บนะครับผมพอเทไฟลงไปในในในน้ำมันก็ดับถูกไหมครับผมเทน้ำลงไปในน้ำถึงจะเต็มใช่ไหมคุณเลือกที่จะเทน้ำอะครับผมไปให้เขานั่นเองนะครับผมคุณก็เหมือนกับว่าบอกเลิกเขาหรือว่าเดินออกมาจากความรักของเขาเดินออกมาจากเขาเนี่ยเพื่อให้เขาของคุณนะครับผมมีความสุขนั่นเองนะผมก็เลยสิ่งนี้คิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวกับความรักมากๆแล้วก็มีความเมตตาในเรื่องของความรักมากๆเลยโดยที่คาดไม่ถึงเลยนั่นเองนะครับมันเหมือนกับว่าคุณตัดสินใจที่จะยอมปล่อยเขาไปเทน้ำลงไปนะครับผมมากกว่าเทไฟหรือมากกว่าไปเอาไฟลงไปในน้ำนั่นเองครับผมสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรคุณก็เลยเลือกที่จะไม่ดึงดันเขากลับมาหรือว่าพยายามที่จะให้เขากลับมาในความรักของคุณเลยเพราะว่าคุณคิดว่าถ้าเกิดเราไปดึงเขามันก็เหมือนกับเอาไฟไปเทในน้ำอะครับผมสุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับผมเราสู้เอาน้ำอะครับผมเทลงไปในน้ำดีกว่าก็คือเราเลือกที่จะปล่อยเขาไปดีกว่านะครับผมปล่อยให้เขาไปมีความสุขดีกว่าบอกเลิกเพื่อให้เขามีความสุขบอกเลิกเพื่อให้เขาไม่ต้องมานั่งจมอยู่กับความ เสียใจผิดหวังกับเรานั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะคิดว่าคุณนะครับผมค่อนข้างทำเขาให้เขาผิดหวังนะครับเพราะเป็นไพ่ The Emperor เข้ามา ไพ่ The Emperor เข้ามาผมบอกเลยว่าตลอดเวลาที่เขาคบกับคุณเนี่ยเขามองคุณว่าคุณนะครับผมทำให้เขาเสียใจทำให้เขามีน้ำตาอย่างเดียวเลยคุณไม่เคยเข้าใจเขาไม่เคยยอมอะไรเขาเลยไม่เคยที่จะรับฟังปัญหาของเขาเลย ก็เลยคิดว่าเนี่ยครับผมมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาครับผมเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณ แล้วก็ไปหาคนใหม่ๆของเขาด้วยพอเป็นไพ่ Queen of Swords เข้ามานะครับผมบอกเลยว่าเขาคิดว่าคุณนะครับผมไปทำร้ายเขาทำให้เขาเสียใจทำให้เขาเจ็บปวดนะครับผมเขาเลยเลือกที่จะไปจากคุณนะ แต่ว่าพอคุณอ่ะเอาเข้าจริงนะผมชาวราศีสิงห์อ่ะความจริงอะครับผมคุณเป็นคนที่แบบว่าแข็งนอกเป็นคนที่ตรงๆนะครับผมแต่ว่าภายในของคุณอ่ะจิตใจของคุณอ่ะเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยน คุณอ่ะรักเขานะครับผมแต่ว่าคุณไม่ยอมพูดออกมา คุณจะเลือกทำอะไรที่มันตรงกันข้ามเอาง่ายๆเลยเหมือนกับชาวราศีสิงห์ครับผมคุณบอกเลิกเขาทั้งที่คุณยังรักอยู่นั่นเอง เหมือนกับว่าคุณปล่อยเขาไปทั้งที่คุณยังรักอยู่ด้วยนั่นเองเช่นกันนะครับผมแบบนั้นเลยนะแต่ไพ่ Wheel of Fortune เข้ามานะผมมันก็เหมือนกับว่ามาบอกชาวราศีสิงห์นะผมว่าตอนนี้มันคงจะสายไปแล้วจริงๆนะผมน้ำตาความเสียใจความเจ็บปวดของคุณนะครับผมมันไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งใครคนนั้นกลับมาได้แล้วนะครับผมพอเป็นไพ่ Temperance เข้ามากับไพ่ Queen of Cups นะ ความเจ็บปวดความเสียใจน้ำตาหยดน้ำตาทุกหยดความทุกข์ ความเจ็บปวดของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันสายไปแล้วครับผมที่จะ ดึงรั้งใจของคนคนนั้นกลับมานะ ครับผมมันคงไม่มีมันคงจะไม่มีเวลาเดิมๆกลับมาอีกแล้ว ไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้อีกแล้วนั่นเองพอไพ่ Wheel of Fortune เข้ามานะผมมันบอกเลยว่าตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินไปมันเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะครับ มาดูไพ่สี่ใบของคนรักของชาวราศีสิงห์กันดีกว่าครับผมว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะครับ คนที่เขาจากคุณไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ Queen of Swords เข้ามาด้วยนะเขามองคุณเป็นคนที่ทำลายความรู้สึกของเขานะ พูดจากับเขาไม่ดีนะครับผมเป็นคนแล้วก็เราเป็นคนตรงๆถูกไหมครับผมเราเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆไป แต่ว่าความจริงแล้วมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ตั้งใจที่จะพูดทำจาทำร้ายจิตใจเขาหรือทำลายความรู้สึกของเขาหรอกครับผม แต่สิ่งที่เราทำไปมันก็มีเหตุผลนะครับผมเพราะว่าเราอยากจะให้เขาได้มีความสุขได้เจอสิ่งดีๆแล้วก็เจอกับคนที่จริงใจกับเขาจริงๆ เราไม่อยากให้เขาถูกหลอกลวงหรือว่าถูกล่อหลอกด้วยคำพูดหวานๆอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าถามว่าชาวสิงห์จริงๆแล้วเป็นคนที่พูดจาเป็นไงผมบอกเลยว่าเป็นคนพูดตรงๆนะแต่ว่าจิตใจของเขาภายในเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่รักแฟนมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเขาไม่เลือกที่จะไม่แสดงมันออกมาตรงๆนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ The Strength เข้ามานะผมบอกเลยว่าตอนนี้เห็นไหมครับไพ่ The Strength ขึ้นมาทั้งสองอันเลยนะผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาก็คิดว่าคุณนะครับผมโตขึ้นนะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยแหละคุณคงได้ประสบการณ์ได้อะไรการเรียนรู้จากความรักที่มันผ่านมากับเขาคนนั้นของคุณนะผมก็เลยคิดว่าคุณก็อย่าไปโทษเขาเลยนะผมคนที่เดินออกไปจากคุณหรือว่าคนที่เลิกกันไปนะครับก็คิดแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเขาเนี่ยคุณก็คงอาจจะไม่ได้มาตรงจุดจุดนี้ก็ได้คุณอาจจะไม่ได้มีหน้าที่งานงานที่มั่นคงไม่ได้มีการเงินที่ค่อนข้างที่จะดีไม่ได้มีชื่อเสียงกิตติยศเงินทองหรือว่าไม่ได้เจอความรักที่ดีๆในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับผมผมเลยมองว่าทุกวันนี้ครับผมคุณเป็นไพ่สเตนเข้ามาคุณเป็นราชสีห์เลยนะ คุณเป็นราชสีห์คุณเป็นเจ้าป่าเลยนะครับผมคุณครองป่านี้เลยนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความรักมีความสุขอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าคุณปลดปล่อยความทุกข์ของคุณไปหรือว่าปล่อยคนที่เขาไม่รักคุณน่ะออกไปอะครับผมมันดีที่สุดแล้วนะดีกว่าคุณที่ไปคบกับเขาเป็นสิบสิบปียี่สิบปีแล้วมีครอบครัวมีลูกกันแล้วสุดท้ายคุณ อยู่กับเขาแล้วเขาเลือกที่จะเดินออกไปจากคุณแบบตอนนั้นนะครับผมผมคิดว่ามันเจ็บกว่าตอนที่เขาเดินออกไปจากคุณในตอนนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าตอนนี้ครับผมชาวราศีสิงห์คุณปล่อยคนคนนั้นของคุณไปอ่ะคุณนะครับผมคิดถูกแล้วแหละแล้วตอนนี้คุณก็เป็นเหมือนกับว่าถ้าหากว่าคุณไม่เลิกกับเขาวันนั้นก็คงไม่ชีวิตของคุณก็คงไม่เป็นเหมือนกับราชสีห์ในวันนี้นะครับผม โอเคครับผมก็มาดูไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment ก็ผมบอกเลยว่าคือตอนนี้เราค่อนข้างที่จะหลุดพ้นแล้วนะครับผมต่างฝ่ายต่างหลุดพ้นกันนะครับผมเขาคนนั้นของคุณก็คิดว่าเขาเจอคนที่ดีกว่านะเจอคนที่เขารักกว่าแล้วระหว่างแล้วคุณเองก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่จะต้องพูดคุยกันอีกนะครับผมเขาเองก็ไม่มีอะไรที่จะบอกเราไม่มีอะไรที่จะคุยกับเราอีกเช่นกันก็เลยคิดว่าทั้งสองฝ่ายตอนนี้เหมือนกับว่าหยุดการหยุดการพูดคุยกันหยุดการเจรจากันนะครับผมและทุกอย่างมันก็จบไปแล้วแหละ มันคงเคลียร์กันด้วยความรู้สึกที่ผ่านมาไม่มีอะไรติดค้างกันอีกเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าชาวราศีสิงห์ที่คุณทำไปทั้งหมดอ่ะคุณไม่ต้องไปชดใช้เขานะครับไม่ต้องชดใช้เขาคืนนะครับผมส่วนอะไรที่เขาทำให้คุณนะผมก็ถือว่ามันหายหายกันไปนะผมมันก็จบกันไปจะดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่า คุณเองก็เสียใจนะครับผมเขาเองก็เสียใจคนบอกลาก็อย่าลืมนะคนบอกลาก็อย่าลืมว่าก็เจ็บไปเหมือนเจ็บเป็นเหมือนกันนะครับผม คนถูกทิ้งก็เสียใจเหมือนกันนะครับผมโอเค ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ออราเคิลของชาวราศีสิงห์นะครับผมก็มาบอกว่าตอนนี้คำสัญญาทุกอย่างนะครับผมคุณปลดปล่อยมันได้แล้วนะครับผมชาวราศีสิงห์อะไรที่คุณเคยพูดอะไรที่คุณเคยสัญญากับเขาไว้อะคุณไม่ต้องทำแล้วนะครับผมคุณไม่ต้องมานั่งยึดติดกับคำสัญญาการรอคอยการแบบว่าโดดเดี่ยวอีกแล้วนะครับผมคุณเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นราชสีห์นะคุณจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคุณอยากจะทำอะไรคุณทำได้เลยนะครับผมคุณอย่าถูก ผูกพันธนาการด้วย คำสัญญาหรือว่าคำพูดเลยนะครับผมคุณปล่อยมันไปเถอะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรอีกแล้วนะผมที่อยู่ในตอนนี้นะผมไม่มีอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วนะผมณปัจจุบันของชาวราศีสิงห์นั่นเอง ก็เลยคิดว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้วแล้วคำพูดแต่ของคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็จบแล้วเช่นกันนะครับผมเขาเองก็เคยสัญญากับคุณเขาก็ไม่ได้ทำนะครับผมคุณเองก็เคยสัญญากับเขานะครับผมคุณเองก็ไม่ต้องทำนะคุณไม่ต้องยึดมั่นกับคำพูดคำสัญญาอีกแล้วนะครับผมเพราะเขาเองก็ไม่ได้ยึดมั่นกับสิ่งสิ่งนั้นเช่นกันว่าเขาจะรักคุณคนเดียวถ้าเขาบอกว่ารักคุณนะครับผมเขาคงไม่บอกเลิกคุณหรือบอกลาคุณถูกไหมครับผมต่อให้คุณพูดว่าไม่ยอมให้เขาไปนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วครับผมคุณก็ต้องยอมนะเพราะว่าคุณ เลือกอะไรไม่ได้นะผมต้องเป็นฝ่ายที่เขาต่างหากที่เป็นคนเลือกนะถ้าเขาเป็นคุณนะเขาจะทำยังไงมากกว่านะครับผมต้องให้เขามารู้สึกแบบนั้นมากกว่าคุณอย่ามาถูกพันธนาการถูกจองจำ แบบนี้เลยนะครับผมชาวราศีสิงห์ผมเอาใจช่วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมฝากกดจริงๆนะครับผมกดให้ผมหน่อยนะครับผมผมขอร้องนะครับผม แล้วก็เอาใจช่วยชาวราศีสิงห์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะแล้วก็สวัสดีแล้วก็เอาใจช่วยชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะครับผมในเดือนมีนาคมนะครับผม ขอให้คุณเป็นไพ่สเตนเข้ามานะให้คุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีมั่นคงเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะผมบอกหลายๆท่านอาจจะรับราชการหรือว่า อาจจะมีหน้าที่การงานดีๆเข้ามาหรือจะโดดเด่นในเรื่องของเงินทองธุรกิจการค้านะครับผมเพราะเป็นไพ่เก้าเหรียญเข้ามาเนาะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะเจอความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับผมเพราะเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยด้วยเนาะ ก็เลยคิดว่าทั้งหน้าที่การงานการเงินของคุณนะครับผมชาวราศีสิงห์คุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะ perfect เลยแหละอยู่ที่คุณแล้วผมว่าคุณจะเปิดใจรับสิ่งไหนหรือว่าคุณอยากจะทำอะไรมากกว่านะ ก็คิดว่าถ้าเกิดไม่เคยเลิกกับเธอก็ชีวิตของคุณก็คงไม่เคยดีแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย